เล็กขาไก่ล้วน เส้นเล็กขาไก่ล้วน ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋น ใส่พริกขั่วก่อนนะแซ่บๆ ใส่พริกทอดลงไป ทุกคน น่ากินไหมแล้ว ยังเปื่อยนะยังเปื่อย เราตุ๋นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ เทคนิคการตุ๋นเป็นที่รู้กันนะคะ ในคลิปเต็มนะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นง่ายๆหม้อนี้ ฉนวนราคาที่150 บาทเนาะ โหกินกันแบบวนกินทั้งวันน่ะ